สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในซีรีส์ Chemical Engineering นะครับ วันนี้จะเป็นตอนของ Petrochemical นะ หรือว่าปิโตรเคมีนั่นเอง คราวที่แล้วเราพูดถึง Refinery นะ ซึ่งเป็นต้นทางในการผลิตมาแล้วเราทิ้งท้ายไว้ว่ามันสามารถ จากน้ำมันดิบเนี่ยมันสามารถกลายมาเป็นเม็ดพลาสติกได้นะ จริงๆ ไม่ได้มีแค่เม็ดพลาสติกอย่างเดียวนะ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากปิโตรเคมีเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากเลยที่เราพบในชีวิตประจำวันนะ เช่น fabric เส้นใยต่างๆ rubber ยางรถยนต์ สี cosmetic fertilizer ต่างๆนะมันมีแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างจะกว้างมากเลยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดู ภาพรวมของธุรกิจนี้กันนะ ต้องออกตัวก่อนนะ คือผมอาจจะไม่ได้คลุกคลีกับกลุ่มปิโตรเคมีเท่ากับ Refinery นะ ก็อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับ โดยเฉพาะ ในเรื่องของ process คือตอน Refinery เนี่ยผมค่อนข้างจะโฟกัสว่า process กระบวนการผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าใน part ของปิโตรเคมีเนี่ยอยากจะเน้นไปที่ product ละกัน เน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ เราจะได้เห็นภาพว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ overview ของ Petrochemical อ่ะเห็นไหมเห็นภาพที่จากคราวที่แล้วนะว่า refinery นะครับจากน้ำมันดิบเนี่ยมันเมื่อมันผ่านกระบวนการกลั่นแยกผ่านกระบวนการ purification ต่างๆเนี่ย นอกเหนือจากการที่มันออกมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูปให้เราใช้แล้วเนี่ย มันสามารถออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่จะเป็น feedstock หรือว่า raw material ให้กับการผลิต ปิโตรเคมีได้นะเป็นแนปท่าอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่ากลุ่ม reformate propylene พวกเนี้ยก็สามารถที่จะเป็น feedstock เข้ามาให้สู่ plant ปิโตรเคมีได้นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ย มันซอสต้นทางเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ต้องมาจาก fossil fuel หรือว่าไม่ต้องมาจาก refinery เสมอไปก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเราต้อง go green ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี route ใหม่ๆ ในการที่จะเอา bio product ต่างๆเนี่ยเอามาแทนในการเป็น feedstock ให้กับปิโตรเคมี ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งท้ายให้ดูนะครับ ก็หมายความว่าที่เราบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้มี net zero มีอะไรมาเนี่ย plant ปิโตรเคมีจะตายไปหมดเลยไหมหรือว่าอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่เสมอไปนะ เพราะว่าอย่างที่บอก มันมีซอสใหม่ที่มาจากทาง bio raw material ก็ได้นะ ฉะนั้น ปิโตรเคมีก็แค่จะต้องปรับตัวนะครับ แต่ว่าคิดว่า ความต้องการในผลิตภัณฑ์ของปิโตรเคมีเนี่ยยังมีอยู่แน่นอนนะเรายังต้องใช้อยู่แล้วถ้วยถังกะละมังหม้อต่างๆ ก็ยังต้องมีโรงงานที่ผลิตปิโตรเคมีอยู่ในอนาคตแน่นอนนะ แต่ว่าจะรูปแบบไหน raw material มาจากตรงไหน อันนี้ก็ว่ากัน เรามาดู value chain ของปิโตรเคมีนิดหนึ่งนะ ผมย้ายตัวเองมาตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่บัง ถ้าเราดู raw material ที่มาจากฝั่ง refinery อะครับ ก็จะมีอย่างเช่นตัว naphtha หรือ LPG หรือว่าตัวเบาๆต่างๆ ถูกไหม หลักๆจะเป็นตัวเบา มันก็จะถูกเข้ามาในแต่ละโรงงานที่ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมานะ ไม่ใช่ว่าโรงงานเดียวแล้วผลิตได้ปลายทางเลยไม่ใช่บางที โรงงานนี้ผลิตได้แค่เขาเรียกว่า intermediate ก็คือเหมือนตัวกลาง แล้วก็เอา intermediate เนี่ยไป feed เข้าโรงงานที่ 2 เพื่อผลิตต่ออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดู overview คร่าวๆกันนะ Product ที่จะไล่เนี่ยก็จะไล่จากสูตรเคมีแล้วกัน ถ้าเราเคยเรียนคาร์บอนไฮโดรคาร์บอนใช่ไหมก็จะมี C กับตัว H ใช่ไหมไฮโดรเจน ตัว top สุดเนี่ยเอทิลีนนี่ก็คือ C2 นะเอทิลีนเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าโอเลฟินนะเดี๋ยวจะพูด detail อีกทีหนึ่งนะครับเอทิลีน C2 นะถ้าเราไปผลิตต่อนะก็จะได้อะไรออกมาเป็นเอทิลีนออกไซด์นะ EO หรือว่าก็จะผลิตต่อไปเป็น MEG นะครับเอทิลีนไกลคอลนะ MEG นะแล้วก็มีขาหนึ่งที่ผลิตเป็นไวนิลคลอไรด์ตัวเอทิลีนเนี่ยครับเอทิลีนเนี่ยมันเป็นโมโนเมอร์นะครับโมโนเมอร์ก็คือเป็นเหมือนตัวตัวเดียวนะทีนี้ถ้าเกิดเราเอาโมโนเมอร์หลายตัวมาต่อชนกันอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าปฏิกิริยา polymerization นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรโพลิเมอร์นะคุ้นคำนี้ไหมคำว่าโพลิเมอร์ก็คือเป็นเม็ดพลาสติกที่เราคุ้นเคยว่าถูกใช้งานและเป็นโพลิเมอร์ชนิดนี้ชนิดนี้เอทิลีนนะถ้าเกิดมาต่อกันก็จะกลายเป็นอะไรเป็นโพลีเอทิลีนก็คือ PE นั่นเองนะครับจะได้ product สีเทาๆตรงนี้มา PE ก็จะมีหลายเกรดนะครับ ก็จะมี HDPE ก็ย่อมาจาก High Density Polyethylene นะ LDPE ก็คือ Low Density ก็คือความหนาแน่นหนาแน่นมากหรือว่าต่ำนะครับ PE เนี่ยก็หลักๆ ก็จะเป็นพวกพลาสติกที่มีสีขุ่นนะถ้าเรา identify ง่ายๆนะหรือ PVC ก็จะคุ้นหน่อยใช่ไหม PVC ก็คือเป็นพวกท่อ PVC อะไรเงี้ยที่เราคุ้นเคย นี่คือ C2 นะเอทิลีน ทีนี้ยังอยู่ในกลุ่มโอเลฟินนะครับ C หนักขึ้นมาก็จะเป็น C3 ก็คือ propylene C3 ก็จะออกมาเป็น พอเป็นโพลิเมอร์ก็จะเพิ่มตัว P ไปอีกตัวหนึ่งว่าง่ายๆก็เป็นโพลีโพรพิลีนนะ PP อ่ะคุ้นไหมอันนี้ก็จะเป็นพลาสติกที่ใช้เยอะมากนะครับถ้วยถังกะละมังหม้อที่ผมบอก ลักษณะก็จะมีสีใสขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีถ้าไล่ลำดับต่อไปก็มีบิวตาไดอีนนะพวก C4 นะครับ พวกนี้ก็จะได้ออกมา จะเริ่มไปผลิตได้ในกลุ่มของมี ABS มีอะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันจะทับซ้อนกับคำว่าสไตลีนนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังผมเริ่มงงเองละ ต้องบอกว่านอกเหนือจากกลุ่มโอเลฟินเนี่ยจะมีกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เรียกว่า aromatics นะครับ aromatics เนี่ยเริ่มจากอะไรนะ ก็จะเป็นตัวที่หนักขึ้นมาหน่อยก็คือ C น่าจะเริ่มประมาณ C6 นะ C6 ก็คือเบนซีน ไม่ใช่เบนซินที่เป็นน้ำมันนะ แต่คือเบนซีน ก็จะมี 3 ตัวหลักก็คือเบนซีน ทูโลอีน แล้วก็ไซลีนนะครับ เบนซีนก็จะไปผลิตเป็นเนี่ยที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า styrenic นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของโพลิเมอร์กลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม styrenic นะก็จะมี PS ที่ผมบอกไป polystyrene ใช่ไหมแล้วก็มี ABS มีเนี่ยเยอะแยะเลย PS PC PU อะไรต่างๆ พวกเนี้ยนะครับ อ่ะอันนี้คือเบนซีนแล้วโทลูอีนก็เหมือนกันโทลูอีนก็ออกไปเป็นพวกไนลอนอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ส่วนไซลีนเนี่ยตัวหนักสุดเลยไซลีนก็จะมีหลากหลายการวางตัวของไซลีนนะ แต่ว่าที่ฮิตมากๆ แล้วก็มี value มากๆเขาเรียกว่าพาราไซลีนนะบางทีมันก็ต้องไปทำการแยกอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้ตัวจากไซลีนที่มันเป็น mix ไซลีนเนี่ยก็ต้องมาแยกให้เป็นพาราไซลีน ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะไปผลิตออกมาเป็นพวกโพลีเอสเทอร์นะหรือว่ามีพวก PET ด้วย PET PET นี่ก็คือพวกขวดที่เราคุ้นชินกันพวกขวดน้ำดื่มอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือ overview นะ มี aromatics กับไอ้ข้างบนเมื่อกี้คือ olefins นะครับเรามาดูตัวอย่างนะ อันนี้ตัวอย่าง Product ของกลุ่ม olefin ที่ผมบอกไป โพลีเอทิลีนนะ C อะไร C2 ใช่ไหมกลุ่ม C2 อ่ะเมื่อกี้หน้าหลุดไปแล้ว ก็ท่านดูในตลาดเนี่ย ในประเทศไทยนะก็ High Den HDPE ก็จะครองตลาดเยอะสุดนะ แล้วก็รองมาก็เป็นตัวLLDPH นะครับ เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย อันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหมว่า ระหว่างความเนื้อเหนียวนะครับ เป็นยังไงเนื้อของพลาสติกมันเหนียวหรือไม่เหนียวนะ แล้วก็ความใสฮะถ้าพวก high den นี่จะค่อนข้างจะขุ่นใช่ไหมขุ่นแต่เหนียวขุ่นและเหนียวนะครับ ประมาณนี้อ่ะผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเนี่ยฟิล์มนะครับ พวกเอาไปขึ้นรูปโม blow molding หรือว่า injection อะไรพวกนี้เนาะแล้วกลุ่มเนี่ยที่เป็นพวกไฟเบอร์ก็มีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมา olefins MEG MEG นี่มาจากอะไรก็คือมาจากเอทิลีนใช่ไหมเอทิลีนไปเป็นเอทิลีนออกไซด์แล้วก็เป็นตัวเนี้ยเอทิลีนไกลคอลใช่ไหมก็จะไปผลิตเป็นอะไรบ้างนะครับเอทิลีนไกลคอลสามารถไปผลิตเป็น PET ได้นะขวด PET ขวดน้ำดื่มเนี่ยที่เป็นใสๆลักษณะเนี่ยแล้วก็ไปผลิตเป็น 50%จะผลิตเป็นใยโพลีเอสเทอร์นะครับเนี่ยในพวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับเนี่ยหรือว่าพวกเนี่ยตัวเนี้ยที่เป็นเรียกไม่ถูกนะเรียกเป็นอะไรอะปุยปุยนะแล้วก็มีพวก antifreezer ก็ได้เช่นเดียวกัน antifreeze นะแต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยหลักๆจะไปอย่างที่บอกเป็นพวกไฟเบอร์ แล้วก็ขวด PET ตัวนี้โพลีโพรพิลีนนะอันนี้แบบเป็น commodity พลาสติกคือใช้เยอะมากนะแล้วก็ อย่างในประเทศจีนเนี่ยกำลังการผลิตของโพลีโพรพิลีนจะเยอะมากนะ พวก PP plant พวกเนี้ยนะครับ ก็เป็นอะไรได้บ้างเป็น packaging ต่างๆเนาะเป็นพวกวัสดุก่อสร้างไปเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ manufacturing ก็ได้นะเห็นไหมพวก ชิ้นส่วนในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือชิ้นส่วนยานยนต์นะ อะไรอีกล่ะ household appliance อย่างพวกเนี่ยไอเครื่องซักผ้าถ้วยชาม เครื่องปั่นอะไรพวกนี้หรือว่าแม้กระทั่งเป็นพวกแบบสำนักงานเครื่องใช้ในสำนักงานก็ได้นะมันค่อนข้างหลากหลายคือมันเป็น เม็ดพลาสติกที่ใช้ง่ายนะราคาก็ไม่แพงมากนะเป็น commodity product นะครับ ต่อไปกลุ่ม aromatic ใช่ไหมก็คือ C หนักๆหน่อย C ข้างล่างแล้ว ก็จะมีโพลีเอสเทอร์นะครับมาจากอะไรจำได้ไหม ก็มาจากกลุ่มของพาราไซลีนนะ ก็ออกมาเป็นเนี่ยพวก filament นะครับมีเป็นพวกฟิล์มต่างๆนะหรือว่า PET resin นะครับแล้วก็มีเนี่ย stable fiber นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้detail นะแต่ว่ามันก็เป็นกลุ่ม Product ประมาณนี้นะของโพลีเอสเทอร์ ราคาแพงนะ อ้าวจบแล้วนะครับจริง aromatic ก็จะมีกลุ่ม styrenic นะผมไม่แน่ใจผมทำสไลด์หายไปนิดนึงนะ styrenic ก็จะมีอย่างที่บอกมี PS มี ABS อะไรพวกนี้นะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่เป็น Product ที่สำคัญในกลุ่ม styrenic นะ อ่ะทีนี้ขอทิ้งท้ายแล้วกัน <laughs> จบเร็วกว่า Refinery เยอะเลยนะครับก็คือ อนาคตเนี่ยมันจะเป็น Green Petrochemical แล้วคือเป็น Product ที่เป็นแบบ Bio Base นะครับอย่างเช่นเคสเนี่ย ถ้าเราติดตามข่าวนะ ก็คือ SCG Chemical เนี่ยเขาก็มีstudy นะหรือว่าเตรียมที่จะลงทุนร่วมกับ Braskem Braskem นี่ก็เป็นคนที่ทำผลิต bioethanol นะหรือว่า bioethylene ในประเทศบราซิลนะ ต้นทางเนี่ยเขาเปลี่ยนไม่เอาจาก fossil fuel แล้วไม่ได้เอาจากพวกที่เป็นไฮโดรคาร์บอนแล้ว เขาก็เอาเป็นไฮโดรคาร์บอนโทษทีแต่ว่ามาจาก green นะก็คือเขาไปเอาตัวเอทานอล เอทานอลเนี่ยก็มาจากพวก sugar cane มาจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆ ซึ่งเอทานอลเนี่ยสูตรเคมีมันก็คือ C2 เหมือนกัน แล้วก็มี H กับมี O มา ฉะนั้นเมื่อเขาเอาเอทานอลเขาจะมาทำการ dehydrate ก็คือเอาน้ำออกใช่ไหมเอา H กับ H2O เอาออก สิ่งที่ได้ก็คือจะได้เป็นอะไร เอทิลีน ฉะนั้นมันก็จะกลับไปเข้า route เดิมคือเหมือนกับไฮโดรคาร์บอนเลย คุณก็ได้เอทิลีน สามารถผลิตเป็นเอทิลีนออกไซด์ก็ได้ เป็นเอทิลีนไกลคอลก็ได้ แล้วก็ต่อไปเป็นโพลีเอทิลีนอะไรต่างๆ ได้หมด เพียงแต่ว่าต้นทางมัน มาจาก เอทานอลก็คือมาจาก green แล้ว ฉะนั้นมันก็เขาจะเรียกคำนำหน้าเป็นไบโอเอทิลีนใช่ไหม แล้วก็ไปผลิตเป็นไบโอพลาสติกใช่ไหมก็คือหมายความว่าเป็นเม็ดพลาสติกที่มาจาก bio base หรือว่ามัน green มากขึ้นมันปลดปล่อยคาร์บอน ถ้าคำนวณ carbon footprint มันก็จะได้น้อยลงลักษณะเนี้ย อันนี้ก็เป็น way ที่ petrochemical กำลังจะเดินไปในอนาคตนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ petrochemical นะ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าใครมีความรู้อะไรเสริมก็แชร์กันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผม ขอบคุณนะครับ